ข่าวเด็ด789 ซุปเปอร์บอน เพชรทนง บุกอเมริกา ซุปเปอร์บอนลูกเจ้าแม่สายวาลีแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทและเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสเดินทางไปเยี่ยมเยือนพร้อมขอวิชาความรู้จากแก่นศักดิ์ ส.เพลินจิตนักชกรุ่นพี่และนักมวยในดวงใจที่มาเปิดยิมสอน muaythai แก่นศักดิ์ muaythai ที่ประเทศสหรัฐอเมริกามากว่า 10 ปีแล้วก่อนตระเวนสัมมนา muaythai ที่อเมริกาเป็นเวลา 1 เดือนและจะมาร่วมสัมมนาที่แก่นศักดิ์ ส.เพลินจิต muaythai ในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ ปลาไหลใส่สเก็ต คัมแบ็กเลิศศิลาชุมแพทัวร์อดีตแชมป์3รุ่นเวทีราชดำเนินตัดสินใจหวนคืนสังเวียนอีกครั้งในวัย 41 ปีโดยเซ็นสัญญากับทางวู่หลินฟงมีโปรแกรมขึ้นชกคิกบ็อกซิ่งในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้เจ้าตัวยังคงมั่นใจในสภาพร่างกายอยู่และขณะนี้พ้นการกักตัวแล้วพร้อมสอนลูกศิษย์ที่เลิศศิลา muaythai ยิมณเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน เสกสรรเตรียมบินเป็นคู่มวยแดนซามูไรคนไม่ยอมคนเสกสรรอขวัญเมืองนักชกที่ยืนหัวแถวของวงการมวยไทยมานานเป็นที่ชื่นชอบของแฟนมวยขึ้นชกทุกครั้งสนุกดุเดือดทุกครั้งไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตามทีจนได้รับรางวัลดุเดือดจากหลายเวทีหลายสถาบันล่าสุดเสกสรรเผยสภาพร่างกายของตนเองระยะหลังไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมแล้วหลังจากที่กำศึกหนักมาตลอด 20 ปีรู้ตัวดีว่าอยู่ในบั้นปลายอาชีพการค้ากำปั้นแล้วคงจะชกได้อีกไม่นานจึงมีโครงการที่จะบินไปเป็นครูมวยที่ประเทศญี่ปุ่นหลังจากอำลาสังเวียนไปแล้วรอให้น่านฟ้าเปิดก่อนเท่านั้นต้องขอขอบคุณแฟนมวยที่ช่วยติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยดีมาโดยตลอด ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน